เทวดาก็ป่วยเป็น แก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็น เทวดาป่วยเป็นยังไง เราก็ไม่เคยรู้จักใช่ไหมซึ่งจริงๆพวกเราก็เคยเป็นเทวดาเคยป่วยมาแล้ว แต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วต้องมาฟังผู้เจ้า ผู้เจ้าบอกเทวดาที่ ใกล้จะตาย นะ เสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองผิวพรรณจะเศร้าหมอง ดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาจของตน นี่อาการห้าของเทวดาที่ใกล้ตาย นะ เทวดาคนอื่นที่ยังไม่ใกล้ตายเห็นอาการนี้ ก็จะเข้ามาปลอบโยนว่า ขอท่านจงไปสู่สุคติ ขอให้ท่านได้ลาภขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้ว ภิกขุก็เลยถามว่าโอ้เทวดามันก็สุดยอดแล้วนะอะไรคือสุคติของเทวดา โยมมาอะไรคือสุคติเทวดา นะผู้เจ้าบอกการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา ให้เราสบายใจว่า เราอยู่ในภพที่เทวดาอยากมาเกิด นะอ่า